ฝนตกเบาๆในบ่ายวันหนึ่ง กลิ่นกาแฟในร้านเล็กๆ กลับชัดเจนเกินกว่าจะหลีกเลี่ยง ต้นเปิดประตูร้านที่เคยมาเป็นประจำเมื่อปีก่อน ตอนที่เขายังมากับเธอ เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นเบาๆ เขาเงยหน้ามองไปยังโต๊ะมุมในสุด โต๊ะที่เคยนั่งด้วยกันเสมอ วันนี้ไม่มีเธอ โต๊ะนั้นยังอยู่เหมือนเดิม แต่ฝั่งตรงข้ามกลับว่างเปล่า เขาสั่งเมนูเดิม แก้วเดียวที่เคยเป็นสอง เสียงเครื่องบดกาแฟยังดังเหมือนเคย กลิ่นหอมลอยฟุ้งเต็มร้านราวกับไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนอกจากใจของเขา เขานั่งมองฝนตกนอกหน้าต่าง แววตาเหมือนคนที่เฝ้ารอทั้งที่รู้ว่าไม่มีใครจะเดินเข้ามาอีกแล้ว โต๊ะข้างๆมีคู่รักนั่งอยู่ พูดคุยกันเบาๆ เหมือนเขากับเธอเมื่อก่อน ต้นหยิบมือถือขึ้นมา วางไว้บนโต๊ะ เหมือนรอการสั่นจากใครสักคนที่ไม่มีอีกแล้ว ต้นนั่งลงที่โต๊ะตัวเดิม มือสัมผัสพนักเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามเบาๆ มันยังเอียงนิดๆตรงมุมเดิม เธอเคยโยกมันเบาๆตอนฟังเขาพูด เสียงหัวเราะของเธอยังลอยอยู่ในความจำ แม้ร้านจะเปิดเพลงใหม่ แต่ในหัวใจเขายังได้ยินเพลงเดิม เพลงที่เธอฮัมเบาๆ ตอนกำลังคนกาแฟให้เขา ต้นเอื้อมมือไปแตะที่แก้วกาแฟที่วางอยู่ตรงหน้า ไอน้ำอุ่นยังลอยขึ้นช้าๆ คล้ายวันหนึ่งที่เธอเคยยื่นแก้วให้เขาพร้อมคำว่า ระวังร้อนนะ เขานั่งอยู่เงียบๆเป็นชั่วโมง มองเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามสลับกับนอกหน้าต่าง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะบางความทรงจำไม่ได้เก็บในรูปถ่าย แต่มันฝังอยู่ในเก้าอี้ แก้วกาแฟ และเสียงกระดิ่งหน้าร้าน มือถือในมือเขายังมีหน้าต่างแชทของเธอเปิดค้างอยู่ ข้อความที่พิมพ์พิมพ์ไว้นานแล้ว วันนี้ฝนตกคิดถึงเสียงเธอ เขายังไม่ได้กดส่ง และคงจะไม่ส่งอีกแล้ว เพราะตอนนี้เธอคงไม่ได้รอค่าอะไรจากเขาอีก แต่เขายังไม่กล้าลบช่องแชทนั้น เหมือนที่ยังไม่กล้าลบความรู้สึกในใจของตัวเอง เขาเลื่อนย้อนกลับไปอ่านข้อความเก่าๆ ตั้งแต่ประโยคแรกที่เธอทักมา จนถึงคำบอกลา ที่เขาไม่กล้าอ่านข้อความนั้นซ้ำๆ เขาพิมพ์คำใหม่อีกครั้ง แล้วลบออกซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากออกจากร้านกาแฟ เขาได้เดินกลับที่ห้อง เปิดตู้เสื้อผ้าที่ไม่ได้แตะมาหลายเดือน กลิ่นน้ำหอมจางๆ ลอยออกมาจากห้องเสื้อกันหนาวตัวหนึ่ง ตัวที่เธอลืมไว้หลังคืนสุดท้าย เขาเคยคิดจะคืนให้ แต่ก็ไม่มีโอกาสอีกแล้ว และแม้จะซักกี่ครั้ง กลิ่นของเธอก็ยังอยู่ในเส้นใยของผ้า เขาหยิบเสื้อตัวนั้นขึ้นมาสวมมันไว้ชั่วครู่ ก่อนจะกอดไว้แน่นกับอก เขานั่งลงกับพื้นห้องโดยไม่รู้ตัว เสียงของเธอยังวนเวียนอยู่ในหัว เสียงหัวเราะ เสียงห่วงใย เสียงที่หายไปจากห้องนี้นานแล้ว แต่กลับดังก้องยิ่งกว่าเดิม เขาร้องไห้เงียบๆ เหมือนกับทุกครั้งที่ยังคิดถึงเธอ วันหนึ่งเขาหยิบกรอบรูปจากโต๊ะหัวเตียงขึ้นมา ภาพของเขากับเธอในวันที่ไปทะเล เขาเคยเปลี่ยนรูปนี้ออกมาหลังจากเลิกกัน แต่วันนี้กรอบนั้นกลับว่างเปล่า เขาจำไม่ได้ว่าเอารูปไปไว้ที่ไหน หรืออาจจะลืมไปว่าเคยเก็บมันออกไปด้วยมือที่สั่น แต่ความว่างเปล่าในกรอบรูปกลับย้ำให้ใจของเขารู้ว่า เธอไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้ว เขานั่งมองกรอบนั้นนานมาก เหมือนจะหวังว่าเธอจะโผล่ออกมาจากภาพได้จริงๆ ความว่างในกรอบรูป มันเหมือนความว่างในชีวิตของเขาตอนนี้ไม่มีเธอแล้วจริงๆ คืนหนึ่ง เขาเปิดเพลงเก่าในลิสต์ที่ไม่ได้แตะมานาน เสียงเปียโนขึ้นต้นยังเหมือนเดิม แค่โน้ตแรกน้ำตาก็ไหลทันที เพราะเพลงนั้นเป็นของเธอ เพลงที่เธอชอบเปิดตอนขับรถ เพลงที่เธอเคยร้องผิดท่อน แต่ก็ยังยิ้มได้เสมอ เขาหลับตาฟังทั้งเพลง ปล่อยให้น้ำตาไหลฝนพรำในใจ ทุกคำในเพลงนั้น มันยังสะกดชื่อเธออยู่เสมอ แม้เธอจะไม่ฟังมันข้างๆเขาอีกแล้วก็ตาม และแม้เขาจะฟังมันซ้ำอีกกี่ครั้ง เขาก็ยังไม่เคยร้องตามได้เลยสักครั้ง เพราะทุกคำมันหนักเกินไป เขายังจำได้ เธอเคยบอกว่า อยากไปญี่ปุ่นด้วยกัน อยากถ่ายรูปกับดอกซากุระ อยากใส่ชุดคู่กับเขาในหิมะแรก ตอนนั้นเขาหัวเราะแล้วตอบว่า แน่นอนสิ แต่วันนี้ เขาเดินอยู่ในร้านหนังสือ แล้วเห็นไกด์บุ๊กเล่มหนึ่งที่มีภาพโตเกียวในหน้าปก เขาหยิบขึ้นมาเปิดดู หน้าฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็ปิดมันลงช้าๆ พร้อมเสียงในใจว่า ขอโทษนะ มันคงไม่มีวันแล้วจริงๆ ความฝันบางอย่างไม่ได้จางเพราะเวลา แต่มันเจ็บกว่าเดิม เมื่อรู้ว่าคนที่จะฝันด้วยกันไม่อยู่แล้ว